การเรียบเรียงรูปภาพทั้งหมด 13 รูปด้วยกัน ประมวลภาพที่ถูกสื่อสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะ และเฉพาะ ภาพนี้คุณผู้ชมคลิปนี้มีคนเข้ามาดูนะคะ เห็นบอกว่าหลายหมื่นวิวแล้ว
ประมาณนี้พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาครับ
ค่ะ
เปลี่ยนมื้อกร่อย เป็นมื้ออร่อย
เป๊ปซี่
แล้วปล่อยจอยกับแก๊งซ่า มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง 99 บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง 31 มกราคม 2567
ยิ่งทำผมยิ่งช็อต ไม่เห็นเงาสวยเหมือนที่ร้านเลย ใหม่ครีมนวดสูตรเคลือบแก้ว ด้วยคอลลาเจนและโปรวิตามิน 2 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมช็อตเสีย ให้ดู shine มีน้ำหนักจากผมช็อตให้ดู shine
ใช้แพนทีน
เปิดได้สวยมากครับ เลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะพริงเกิลส์หรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
ผิวตัวแอลลี่ดูใสราวกับผิวหน้าเป๊ะแอลลี่เซลฟี่หน่อย หน้าใสเด้งแต่ตัวรองผิวตัวดูใสราวกับผิวหน้าซิตรามี 100% คอลลาเจนและวิตซีจากเซรั่มหน้าสู่โลชั่นผิวตัว พิเศษ 49 บาทที่ร้านติดดาว วันนี้ถึง 4 ตุลาคม 2566
พักเบรกเมื่อไหร่ต้องเติมไมโล ออกไปเล่นให้สนุก ลุยทุกกิจกรรม เติมไมโลสนุกทุกเบรก
ปุ๋ยเต็มสูบตราหัววัวคันไถสแกนแล้วรวยเปิดกระสอบกดสแกนกรอกสมัครโชค3ต่อสะสมแต้มแลกบัตรกำนัลแทนเงินสดลุ้นสร้อยทองรายเดือนและรางวัลใหญ่สร้อยทองมอเตอร์ไซค์รถไถและรถกระบะรวมมูลค่ากว่า50 ล้านบาทถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำเซนโซไดน์มัลติแคร์ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
ไลฟ์จากญี่ปุ่น
อยากได้ feel ญี่ปุ่น ง่ายนิดเดียว ใหม่ Wall's Asian Delight เครื่องเน้นๆ เข้มข้นกับ 2 รสชาติใหม่ กลิ่นนมฮอกไกโดโมจิ และมัทฉะถั่วแดง อร่อยเต็มคำสไตล์ญี่ปุ่น ลองเลย
บิดดีโดแล้วเป่าคาถา อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า
เศรษฐีดีโดเศรษฐีสีผ้า
แจกทองคำมูลค่ารวมกว่า 4.5 ล้านบาท
ดื่มดีโดโอบิดฟ้าพารวยถึง 30 พฤศจิกายนนี้ แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม เคลียร์เมนสูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม power factor สยบได้ครบทั้งรังแคความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่
มือแห้งพอล้างจานทุกวัน
แต่ไม่ใช่กับแม่ผม
ใหม่ Sunlight Plus Clean and Care พร้อม Rhamno Moisture แรงบันดาลใจจากโลกสกินแคร์ช่วยขจัดคราบมันแบบ extra แคร์มือคุณแบบ extra
ขนาดพิเศษเพียง 20 บาท หาซื้อได้แล้วที่ร้านติดดาว ร้อน อึดอัด พี่โพลแบร์มาช่วยแล้ว เนี่ยลาลิเอะคู่ไม่ย่า love เลย เย็น chill ไม่ช็อต feel หลับสบาย ช่วยลดกลิ่น 10 ชั่วโมง ปกป้องขั้นสุดลอรีเอะ
60 Degree น้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศา 60 Degree องศาใหม่ของทุกวัน
แดดมลภาวะแรงทำผิวคล้ำเสีย ต้องสู้กลับด้วยนีเวีย Extra Bright สูตรใหม่ มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ซึมลึกช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ได้เวลาผิวสู้ boost ผิวดูออร่าพร้อมสู้กลับ ใหม่จากนีเวีย
All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ 60 ดีกรี น้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศา
ครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าจริงๆแล้ววันนี้ทางด้านของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยคุณผู้ชมคงทราบเขาไปช่วยเหลือพี่น้องคนตาบอดแต่จำนวนคนตาบอดมีมากเหลือเกิน 200,000 กว่าท่านล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับเชิญชวนอีกอันนึงเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับเพราะอย่างที่ทราบเลยโคกระบือเป็นสัตว์ที่มนุษย์เนี่ยเลี้ยงเอาไว้ใช้งานแล้วก็สร้างคุณประโยชน์เนี่ยและอย่างที่ทุกท่านทราบสัตว์หรือว่าคนล้วนรักชีวิตของตัวเองและตอนนี้คุณผู้ชมครับทางด้านของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเนี่ยเลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกันเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับเพราะสัตว์เหล่านี้เขาสามารถรับรู้ได้อย่างที่เห็นเลยบางตัวเนี่ยเวลาเขารู้ว่าเขารอดชีวิตน้ำตาไหล
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ทำให้ผู้ที่ทำบุญเนี่ยเอาจริงเกิดความรู้สึกประทับใจตื้นตันใจสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเนี่ยเขามีนโยบายไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์นะครับเพื่อนำไปให้คนตาบอดแล้วก็ครอบครัวเนี่ยโดยโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตจะต้องมีข้อตกลงกันไม่เอาไปฆ่านะครับและห้ามขายแต่ลูกที่เกิดจากโคกระบือคนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ได้เพื่อการใช้งานเท่านั้นแล้วก็การไถ่ชีวิตโคกระบือในครั้งนี้ต้องถือว่าได้บุญ2ต่อคือช่วยให้คนตาบอดมีงานทำมีรายได้ที่มั่นคงและยังช่วยเหลือชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากความตายฝากคุณผู้ชมด้วยข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอผมเชื่อว่าถ้าท่านจดไม่ทันการถ่ายรูปจากมือถือดีที่สุด
ใช่ค่ะ
เอามือถือถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนหรือจะสแกน QR code ตอนนี้เลยก็ได้เพราะถ้าอยากจะช่วยชีวิตโคกระบือช่วยพี่น้องคนตาบอดให้ยืนได้คุณผู้ชมสามารถนะครับร่วมกันไถ่ชีวิตโคกระบือผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 03136805 ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือจะโทรศัพท์ก็ได้ถูกไหมจิตดี
ใช่ค่ะเบอร์ 0899946656 หรือ 020366988 หรือทางแอปพลิเคชัน Line ID นะคะ @tabc2016 ค่ะหรือคุณผู้ชมสแกน QR Code ที่เห็นอยู่หน้าจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เอาไปว่าถ้าเผื่อท่านใดมีวัวมีกระบือนะครับอยากจะบริจาคให้สมาคมคุณผู้ชมแจ้งมาได้เลยแล้วเดี๋ยวทางสมาคมเขาจะเดินทางไปรับด้วยตนเองอ่ะเพราะฉะนั้นฝากด้วยสำหรับกุศลครั้งนี้เรากลับมาเมื่อกี้เราดูน้องมินนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยวันนี้อยากให้ดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราเห็นจากทางด้านของน้องมินนี่เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นก็คือที่น่าสนใจเลยวันนี้ทางทีมข่าวของเราเนี่ยได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปหาทางด้านพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยเนี่ยนะครับก็คือทางด้านของรองผู้การสืบของภูธรภาค 4เปิดภาพน้องมินนี่เมื่อวานนี้ตอนที่แถลงข่าวขึ้นมาหน่อยเพราะว่าประเด็นคือมินนี่เนี่ยยืนยันชัดเจนภาพตอนที่เขาคุยกับสื่อมวลชนว่าเขาเนี่ยได้คบหากับทางท่านผู้กำกับจำได้ใช่ไหม
ระยะสั้น
ระยะสั้นปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ย